ผมว่าเราเนี่ยเป็นเพื่อนทุกข์ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นน่ะมันมีหนังสือของฮารุกิมุราคามิเล่มหนึ่งที่แปลเป็นไทยเนี่ยเขาใช้ชื่อว่าไม่มีใครนำหน้าบนม้าหมุน แล้วผมคิดว่าชีวิตคือคำเนี้ยผมว่าเราทุกคนเนี่ยเหมือนกับกำลังขี่ม้าขี่ม้าหมุนอยู่อะแต่เราอะมองว่าเรากำลังขี่ม้าแข่งอะครับก็คือว่าเหมือนกับโหมันจะมีใครแซงขึ้นไปก่อน
อืม
มันจะมีใคร
อืม
แซงคืน มันจะชีวิตเนี่ยมันเป็นการที่แข่งกันแซงไปมา แต่ที่จริงลองซูมเอาออกมาเนี่ยผมคิดว่าเราไม่ได้แข่งกันเพราะชีวิตเนี้ยมันวัดไม่ได้เลย
อืม อืม
มันอยู่ที่ว่าเราจะวัดเขาจากเกณฑ์อะไรใช่ไหมคนบางคนมีเงินเยอะมากเลย
สูงสุดเลยเออ
แต่ว่าอาจจะไม่มีมิตรภาพ
ไม่
คนบางคนเพื่อนเยอะมาก แต่ว่าอาจจะสุขภาพไม่ดี คือเกณฑ์ชี้วัดชีวิตเนี่ยมันเยอะเกินกว่าที่เราจะมาแข่งกันได้ครับ จริงๆเราอยู่กันบนม้าคนละตัวครับ ม้าแต่ละตัวของเราเนี่ยหน้าตาไม่เหมือนกันด้วย แล้วมันก็ไม่ได้วิ่งแข่งกันอยู่ มันวิ่งวนครับ ผมว่าเราเนี่ยเป็นเพื่อนทุกข์ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นน่ะ
พื้นที่แห่งการเรียนรู้และส่งต่อแรงบันดาลใจ กดติดตาม LessonB กันไว้เลยนะครับ